พระสูตร ที่เราควรจะรู้จักก็คือ พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นการแสดงธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูป และหลังจากที่ทรงแสดงเสร็จ หนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ได้เป็นพระอริยบุคคลขั้นที่หนึ่ง พระสูตรนี้ท่านแสดงอะไรไว้ท่านทรงแสดงอริยสัจสี่ ทรงแสดงมรรคแปด อริยสัจก็ทรงแสดงให้เห็นว่าทุกข์ใจเกิดจากตัณหาความอยาก อยากจะให้ความทุกข์ใจหายไป ดับไปก็ต้องปฏิบัติ มรรคแปด มรรคแปดก็มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมากัมมันโตสัมมาวาจา สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นต้น นี่คือสิ่งธรรมที่ต้องปฏิบัติกันมีอยู่แปดข้อด้วยกัน แต่สมัยนี้มีบางอาจารย์ท่านก็บอกว่าไม่ต้องปฏิบัติ สติก็ได้ไม่ต้องปฏิบัติสมาธิก็ได้ ให้ปฏิบัติปัญญาไปเลยก็ได้ อันนี้มันก็ขัดกับหลักธรรมที่พระเจ้าได้ทรงแสดงไว้ในมรรคแปด มรรคแปดมีทั้งสัมมาสติ สัมมาสมาธิแล้วถึงค่อยไปสัมมา ทิฏฐิสัมมาสังกัปโปที่เป็นปัญญาต่อไป อันนี้คือ พระสูตรที่สำคัญอันแรกก็คือพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เราจะได้ไม่หลงทาง ถ้าใครมาสอนอะไรที่ไม่มีใน ในมรรคแปดนี้หรือตัดมรรคแปดไปหรือให้มรรคเจ็ดมรรคหกนี้ ก็ควรที่จะ สงสัยได้แล้วว่าแล้วมันจะสามารถทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้หรือไม่ อันนี้เป็นพระสูตรอันแรก ที่ทรงแสดงให้กับพระปัญจวัคคีย์ อันที่สองที่แสดงให้กับพระปัญจวัคคีย์ต่อมาก็คือ พระอนัตตลักขณสูตร ทรงแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีตัวตน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นต้น ไม่มีตัวตน ถ้าไปหลงไปยึดไปติดว่าเป็นตัวตนก็จะสร้างความทุกข์ให้กับใจ ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็ต้อง ไม่ไปยึดไปติดไม่ไปถือว่าเป็นเป็นตัวเราเป็นของเรา เมื่อไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราแล้วเราจะไปทุกข์กับอะไร นี่คือพระสูตรข้อที่สองอันที่สองที่ควรจะศึกษากัน